ฉะนั้นแสดงว่าประธานพูดอะไรต้องถูกหมดใช่ไหมครับ
ไม่เอา ถ้าประธานพูดเรื่องจริงก็ถูกหมดนะครับ
มัน
อย่าไปข้องใจเลยครับท่านครับอย่าไปข้องใจเอาไว้ข้องใจเรื่องอื่นๆดีกว่าเรื่องอย่างนี้ไม่มี
ท่านประธานครับ เขาชมอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้
เขา พี่น้องประชาชนชมอยู่ทั่วประเทศ
ข้อสอ คือต้องเข้าใจนะครับว่าพวกเราเนี่ยบางทีก็อยู่ข้างนอก แต่ว่าเมื่อถึงลงมาตีกด กริ่งเรียกเนี่ยก็เข้ามาเพราะฉะนั้นตัวเลขเมื่อนับตอนแรกกับตัวเลขที่ลงคะแนนอาจจะไม่เท่ากันไม่ใช่ของแปลกอะไรครับ
ดูองค์ประชุมตอนนี้ก็ยัง476อยู่นะครับแต่ว่าท่านรวมมาเป็น481ครับ
ไม่ใช่ของแปลกอะไร อันนี้เป็นเรื่องปกติ
ท่านเกินมาตั้ง 5คนนะครับท่านครับ
รวม 200 480นะครับ480 ครับ
แต่ข้างหลังเนี่ย476เองครับ
ผู้มาลงชื่อ477 476ครับ
คนไม่ลงชื่อเข้าประชุมได้ไหมครับท่านครับ
คนไม่ลงชื่อ
ท่านประธานท่านประธานครับ
เข้าได้ครับ เข้าได้ครับ
ท่านประธาน
ไม่ลงชื่อก็เข้าประชุมได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับแต่
ท่านประธานครับ
ไม่จะได้เป็นบรรทัดฐานเลย
ว่า
ท่าน
ครับ
ประธานครับ
ต่อไปไม่ลงชื่อก็นับได้ใช่ไหมครับ
ไม่ลงชื่อก็เข้าได้ครับ
ท่านประธานครับ
ครับแล้วคนชื่อนั้นก็มักจะไปลงชื่อหลังจากเลิกประชุมก็มีครับ อันนี้เป็นปกติครับ อย่าทำให้ประชาชนสับสนในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องสับสนนะฮะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นการโกงคะแนนกันสมาชิกมีเพียง476มีพวกเราบางคนในที่นี้ยังไม่ลงชื่อ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมบางทีก็ต้องลงไปลงชื่อทีหลังเพราะเข้ามาแล้วก็ผ่านไปไม่ได้ลงชื่อ
ที่ผมทักท้วงท่านประธานครับ
ตัวเลขนี้ไม่ ผมขออนุญาตเข้าที่วาระต่อไปนะครับขอ
ท่านประธานอย่าเพิ่งนี่ครับอย่าเพิ่งผ่าน
ท่าน เชิญนะครับเชิญ